วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ จังหวัดนครนายก มาไหว้พระกัน เปรี้ยว มีตลาดบทตรงทางเข้ามีตลาดขายสินค้าขายอาหารด้วยค่ะ ทางเข้าวัด อันนี้เป็นจุดถวายผ้าไตรและสังฆทาน ไหว้ไหว้หลวงพ่อด้านขวามือ ลอตเตอรี่มีทุกวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำบุญต้องมีลอตเตอรี่ค่ะ
แบงค์อะไรก็ทอนได้นะคะ ส่งเจ้าหน้าที่เลยจ้ะ
ปัจจัยชุดละสามสิบบาท
หยิบธูปเทียนทองแล้วก็น้ำแดงไปด้วยนะคะ ถือไปให้ครบชุดจ้า หยิบน้ำแดงหยิบกล้วยไปด้วยนะจ๊ะสองชุดหยิบไปด้วยจ้า
ชุดหลวงพ่อปากแดงมีทั้งกล้วย ดอกไม้สด และก็หมากพลู น้ำแดงธูปเทียนนะคะ ชุดละสามสิบบาท อ่า เรามาไหว้ด้านหน้าจะมีช้างมหามงคลด้านหน้าด้วยค่ะ ตอนที่เราไหว้เมื่อกี้ไหว้ไม่ได้ถ่ายให้ดู
และสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการถวายพระไตรพระแก้วมรกตและท่านยังจะได้
แล้วก็ไปถวาย
พ่อปากแดงเป็นรุ่นมหาเฮงมหารวย
ถวายน้ำแดงแล้วก็ชุด
เชิญนะคะสาย
ชุดถวายหมากพลูวาง แล้วก็ก่อนเข้าอุโบสถค่ะ ด้านในหลวงพ่อปากแดงนะคะ มีพระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดง แล้วก็มีการให้ทำบุญตู้กล่องหยอดทำบุญเหมือนวัดทั่วๆไป เข้ามาด้านในอุโบสถนะคะ ก็จะมี มีให้ปักปักผ้าป่านะคะ แล้วก็มีองค์หลวงพ่อให้สักการะนะคะ
เชิญเลยนะจ๊ะท่านใดที่ยังไม่ได้ปักผ้าป่าร่วมบุญกันก็เชิญเลยนะจ๊ะ
ค่ะ มีจีวรห่มพระด้วย มีองค์หลวงพ่อ
ในกระดาษจะมีตัวเลขให้ด้วยนะครับ มีตัวเลขโชคลาภให้ด้วยอยู่ในกระดาษนะครับ
กระดาษใน กฐินจะมีตัวเลขให้ด้วยอะค่ะ น่าจะเป็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้านะคะ จำลอง เห็นเขาใส่เหรียญแล้วครูก็ หยอดเหรียญลงไป หยอดเหรียญเพื่อความสิริมงคล สาธุ ตูปัจจัยหลวงพ่อปากแดงฮะ ตรงไหน คนคะครูเปิ้ลหยิบใบมา ใบโชคลาภจะเป็นเลขนี้นะคะ งวดสิบหกกันยา ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ลองดูนะคะ ลองดู <laughs> เผื่ออาจจะโชคดีนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะปัก ปักผ้าป่าแล้ว หยิบไม้มาเขาจะให้กระดาษแผ่นโชคลาภมาให้อะค่ะ ให้เราเลือกซื้อเลย นึกว่าจะมีเลขเดียว แต่เขามีหลายเลข เดี๋ยว เดี๋ยวปักผ้าป่าก่อนนะคะ